อีกสักครู่ก็คงจะ ตกลงกันได้ว่าท่านจะร้องดีหรือไม่ร้องดีนะคะ พี่สมศักดิ์ไปไหนคะ ไปไหนก็ไปเถอะแต่พี่อย่าลืมนะพี่บอกรักน้องคนเดียวอะ
นั่งตัวดีเจอกันพอดีทีเดียว
แปลกพิลึกจริงเจียวพอเจอก็เหี่ยวทันที
หน่อยมาทำจังงังก็เธอและนั่งตัวดี
อยากนักหนาตาทีพูดเสียสีทำไม
หมดปัญญาหรือยังไง
มันเรื่องอะไรงงงัน
เรื่องรักผู้ชายเดียวกัน
ใจเรื่องสำคัญอันใด
แย่งผู้ชายไปชิง
เธอที่มาชิงดวงใจ
ประเดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวเธอจะได้เห็นดีไม่อยากอาย
ก็เธอละอายใครกัน
อย่ามาสวนทวนควัน
จะตบหน้าฉันก็เอาสิ
ขอให้เลิกกันจริงๆก็ถ้าอย่างนั้นยังไงดี
เลิกหล่อนก็ชิงไมตรี ให้ชายเขาชี้ดีไหม
ก็ดี
มาเลยใครเป็นบุคคลที่สามมาเลย ว่าแล้วจะว่าแล้วจะ
โอ้งามตานั่นเธอนินทาใครกันจ๊ะ
อ้อมานี้เร็วพลัน
มาบอกกับฉันเร็วไว
เดี๋ยวพูดกันดีๆที่พระทอ
ก็บอกมาสิเลือกใคร
มาสิ
ความในให้แจ่มใสบ้างสิ
เลือกลูกงามตามไว้เธออยากจะได้โอลา
เธอรักคนใดว่ามาจงบอกฉันมาทันที
ให้เลือกคู่ครองไปเคียงใจมีลำเอียงตรงดี
จ้ะ
ศรีสุดาสุปราณีสวยดีเป็นที่หวังปอง
แม้จะปองคนใดก็จากปากใจยินยอม
ถ้าทั้งสองประนอมพี่ก็พร้อมจะเลือกคลองเดี๋ยวดูเธอใช่สามลูกเธอก็งามดังทองเอ้าเอาละนวลละอองพี่เลือกทั้งสองนี่แหละ
ไม่ยอมต้องเลือกคนเดียว
แม่ วันนี้วันนี้เลือกเลือกบัวตูมบัวบาน
บัวตูมบัวบาน
อ่าบัวบานแล้ว
ค่ะบัวตูม อยู่นี่ค่ะบัวตูม
นี่กระตูมเหมือนกันกัน
ตูมสมัยไหนนะพระโถเอ้ย
ทำไม หนูยังตูมอยู่นะ
ฮะ
ทำไมพี่ไปเก็บดอกบัวมาพี่ได้ดอกบัวมาไปถวายพระอยู่บนหิ้งพระ จะผ่านไปกี่ปีกี่ปีมันจะเหี่ยวจะแห้งมันก็ตูมเนี่ยพี่
อ๋อ
ของมันเหี่ยวแล้วจะบานไปได้ยังไงอะ
ปล่อยให้มันเหี่ยวคาต้นไปเลย
เป็นซะอย่างเงี้ยพี่จะไม่โลภมากไปหน่อยนะเลือกตั้งสองคนเดียวก็ยังไม่ไหวมั้ง เห็นเดินยังต้องประคับประคองกันอยู่เลย ไปพี่เจี๊ยบไปช่วยกันหิ้วเขากันแล้วกันพี่เจี๊ยบเขาหิ้วเราเราหิ้วเขา
อ่า ช่วยหิ้วหน่อยช่วยหิ้วหน่อย
ขอบพระคุณค่ะ